อ้าวมีนะครับ เด็ดเลย โอเคครับ แน่แน่ โอ้ย แต่ตัวไม่โตนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ยแจ๋วเลย สวัสดีครับ ผมวิถีพรานมืดนะครับ หรือว่าวิถีพรานน้องวันนี้จะพาทุกคนมาดักบั้งลันนะครับนี่ที่เตรียมมาทั้งหมด สิบเจ็ดกระบอกนะครับ ก็เหยื่อก็ใส่ไปแล้วเป็นเหยื่อลูกปลานะครับปลานิลหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ หมายแรกของผมก็นู่นเลยนะครับ นู่นอยู่ด้านด้านนู้นเลยครับ โอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันว่าหมายนี้จะมีตัวจะได้สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ไม่ได้ว่าจะมาดัก หมายเดียวนะครับวันนี้จะขยับไปเรื่อย ตรงไหนที่ว่ามีสถานที่เหมาะๆที่วางนะครับวันนี้ก็ ไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า สิบเจ็ดกระบอก จะหมานหรือเปล่า ไปกันครับข้ามน้ำก่อน นี่เลย โอ้น้ำลึกนะครับ ไป โอ้ ไปครับไปต่อ มาครับ ไปกันต่อ นี่เลย หมายนี้นะครับ นี่แหละ ไปครับไปกันต่อ ไปครับ มากันต่อ นี้นะครับ โอ้ น้ำลึกหน่อย ไปกันต่อเลย นี่นะครับเอาน้ำใสๆตรงนี้แหละ โอ้ คือเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมดักกระบอกนี้เป็นกระบอกสุดท้ายนะครับ แล้วกระบอกที่เหลือทั้งหมดก็อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดกระบอก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ ไปครับขอตัวดักที่เหลือก่อน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา กู้กระบอก ปลาไหลนะครับหรือว่าบังลัน นี่นะครับ หมายของผมก็ แนวป่าแนวเขาลักษณะนี้เลย นี่นะครับ กระบอกแรกครับอยู่ด้านหน้าละ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่ามาครับมาลุ้นมาชมกัน จะมาหรือเปล่าเอ่ย อ้าว มีนะครับ โอ้ย แจ๋วเลยครับ แต่ตัวไม่โตนะครับนี่ โอเคใช้ได้เลย กระบอกแรกหมานะครับ ไปครับ ไปกระบอกถัดไปเลย มาครับ ก็ ลักษณะที่วางก็ห่างกัน ไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับมาดูกัน มาดูกระบอกที่สองกันเลย นี่นะครับ กระบอกที่สอง จะมาหรือเปล่า เปล่านะครับ ไปครับไปกันต่อ มาครับมาดูกระบอกนี้จมเลย จะมาหรือเปล่า อ้าวมีนะครับ โอ้โหแจ๋วเลย โอ้โห โอเคครับ ไปกันต่อเลยครับผม ไป มาครับมาดูกระบอกด้านหน้ากันเลย นี่ มีหรือเปล่าเอ่ย อ้าวมีนะครับโอ้โห หมาอีกแล้วครับ แจ๋วเลยครับผม ไปครับไปกันต่อ มาครับ มาดูกระบอกลูกนี้กันเลย ว่าจะหมาหรือเปล่า หมาหรือเปล่าเอ่ย เอ้ามีนะครับ โอ้โห นี่นะครับนี่ โอ้ย ไม่ตัวไม่ตัวนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ยแจ๋วเลย <laughs> ไปครับ ไปดูกระบอกต่อไปเลยว่าจะหมาหรือเปล่าไปครับ ครับถัดจากหมายเมื่อกี้ หมาแล้วครับ มาดูกระบอกด้านหน้ากันเลยว่า จะมีหรือเปล่าไปครับ จะมีหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้ก็ ฝนปล่อยๆอยู่นะครับ น้ำเต็มเลย โอเคครับ หมานหรือเปล่า ฝาวครับ ไปครับไปดูกระบอกที่เหลือว่า จะหมาหรือเปล่า ไปครับ มาดูกระบอกด้านหน้ากันเลย โอ้ นี่ครับฝนยังปล่อยอยู่เลย ตัวหรือเปล่าเอ่ยมาครับมาลุ้นกัน เปล่าครับ ไป ไปกันต่อครับ ข้างหน้าอีกหนึ่งกระบอก โอ้โห จมเลย มีตัวหรือเปล่าเอ่ย นะครับมาลุ้นกัน โอเคครับตอนนี้ก็ กู้จนเกือบจะครบกระบอกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันอีก หมายนี้ว่าอีกสามกระบอกจะเด็ดหรือเปล่า จะได้ตัวสักเท่าไหร่ ด้นป่าครับดู โอ้โหรกมากเลย มีด้นนะครับมีด้น ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกสามกระบอก มานี่แหละครับ กระบอกนี้จะหมาหรือเปล่าเอ่ย หมาไม่เอ่ยอ้าวมีนะครับ โอ้โหนี่ แจ๋วเลย อือหือ นี่นะครับสงสัยจะตาย ไปครับ อีกสองก็บอกใกล้ๆกันเลย ว่าจะเด็ดหรือเปล่า นี่นะครับ อืม บรรยากาศรอบๆนะครับ หมาหรือเปล่า อ้าวมีนะครับ เด็ดเลย โอเคครับ แน่แน่แจ๋วเลย ไป อีกหนึ่งกระบอกนะครับอยู่ด้านหน้าเลย นู่นนะครับ โอ้โหดูน้ำนะครับ แค่เขา หมาหรือเปล่ามาครับมาดูกัน ฝาวนะครับ โอเคหมายนี้ถือว่า ได้แล้วครับสองตัว ไปครับไปดู อีกสามกระบอกที่เหลือว่า จะเด็ดหรือเปล่า ไปครับ มาครับมาดูกระบอกนี้กันเลย นู่นครับ จะมาหรือเปล่า มา ยกกันเลยครับ โอ้โห ฟาวนะครับ โอเค เหลืออีกสองกระบอกไม่รู้ว่า จะมีตัวหรือเปล่าไปครับไปลุ้นไปชมกัน โอเคครับ มาลุ้นกระบอกสุดท้ายกันมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าเอ่ย โอเคครับ ฟาว ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปกัน โอเคครับตอนนี้ก็มาสรุปกันทั้งหมด ตอนนี้ผมก็ แยกมาแล้วครับ กระบอกที่เตรียมมาทั้งหมดก็สิบเจ็ดกระบอก กระบอกที่ได้ก็นี่นะครับหกกระบอก มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกัน จะได้สักเท่าไหร่ ครับกระบอกแรก โอเค มาแล้วครับ กระบอกแรก อ๋อ อีกตัวนะครับ โอ้ยสองตัวนะครับ กระบอกแรก สองตัว แจ๋วเลย มาครับกระบอกที่สองกัน โอ้ยมาแล้วครับนี่ โอ้ ตัวนี้ตายแล้วครับ สองกระบอกผ่านไป มาครับ กระบอกที่สาม นี่ สามตัวแล้วนะครับ สามแล้วนี่ มาครับกระบอกที่สี่กันเลยมาดูกันเรื่อยๆเลยครับ สี่ กระบอกที่ห้า โอ้ นิดใหญ่หน่อยนะครับ โอ้ตายนะครับกระบอกที่ห้า นี่เลย โอเคครับกระบอกสุดท้าย โอ้ตัวนี้ไซส์เล็กหน่อย โอเคครับนี่เลย หกกระบอกที่ได้นะครับ นี่ โอเคครับแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆนะนะชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย ครับหกกระบอก นี่ครับ มาเท่านี้โอ้ย แจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โอเคครับ บ๊ายบายครับผม ไปครับ แจ๋วเลย ไปครับ